สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ชื่อเล่นชื่อเลครับ อยู่ป สาม ครับ วันนี้จะมามานะมานีบทที่ สิบสี่ เรื่องรับเสด็จครับ ข่าวใหญ่ที่ทุกคนในอำเภอตื่นเต้น <coughs> ที่สุด ก็คือสมเด็จพระบรม บรมโอรสาธิราช
พระบรมโอรสาธิราช
พระบรมโอรสาธิราช
พระบรม
พระพระบรม
โอรสา
โอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาว
เจ้าฟ้า
เจ้าฟ้ามหาว
วชิราลงกรณ
มหา มหาวชิราลง วชิราลงกรณ์
สยามกุฎราชกุมาร
สยามกุฎราชกุมาร จะจะเสด็จทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุทธ
ยุพราช
ยุพราช ซึ่งสร้างเสด็จ ซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ต่างเฝ้าคอยวันสำคัญที่จะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระยุพราช
ยุพราช
เฝ้าที่จะได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระยุทธราช
ยุพราช
ยุพราชไม่ว่าจะไปไหน ใครๆก็พูดกันถึง กันถึงแต่เรื่องนี้ด้วยความชื่นชมยินดี <coughs> ที่โรงเรียนครูสอนให้นักเรียนทำธงชาติด้วยกระดาษเป็นผืนเล็กๆ และสอนวิธีเข้าเฝ้าตลอดจนกิริยามารยาทที่ต้องสำรวม ไม่แสดงกิริยาหยาบคายในที่ชุมนุมชน ครูไพลินสอนให้นักสอนให้มานีชูใจ และดวงแก้วรำถวายพระพร นักเรียนชั้นอื่น ฟ้อนฟ้อนรำและแสดงการละเล่นหลายอย่างถวายสมเด็จพระยุพราช ทอดพระเนตร ทางราชการเตรียมจัดงานอย่าง งานอย่างมโหฬารเจ้าหน้าที่จัดบริเวณงานให้สะอาดประดับด้วยธงไตรรงค์ ประประแพรประ และ แพรสีต่างๆเขาสร้างพลับพลา
พลับพลา
พลับพลาที่ประทับจัดที่ประทับจัดประดับด้วยดอกไม้ และแพรสีอย่างงดงามตรงหน้าที่ประทับเป็นลานกว้างสำหรับการแสดงต่างๆและให้รา
ราษฎร
ราษฎรเข้าเฝ้า พอถึงวันสำคัญบรรดารักบรรดาราช
ษฎร
บรรดาบรรดาราษฎรทั้งเด็กเล็กหนุ่มสาวและคนแก่เฒ่า มาเฝ้า รอรับเสด็จ รอระรอระ รอรับเสด็จอย่างคับคั่ง ตั้งแต่เช้าจนแน่นบริเวณลาน มีราช ราช ราษฎร ในท้องที่อื่นมาร่วมด้วยทุกคนถือธงชาติขนาดเล็กทำด้วยกระดาษ ต่างปลื้มปี ปีปีติ ปีติ ปีติที่จะได้ชม พระบาทมีเจ้าหน้า
พระบารมีต่างปลื้มปิติต่างปลื้มปิติที่จะได้ชม
ต่างปลื้ม ปิติที่จะได้ชม
พระ
พระบาทมี
พระบารมี
เจ้า พระพระบารมีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมน้ำดื่มและยาไว้บริเวณบริการอย่างครบถ้วนพอได้เวลาทุกคนก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ ของเฮลิคอปเตอร์ดังกระหึ่มใกล้เข้ามาไม่ช้าเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดที่ สนามหญ้าข้างโรงพยาบาลพอพอใบพัดของเฮลิคอปเตอร์หมุนช้าลง สมเด็จ พระยุทธ พระพยุทธ พระยุพราชก็เสด็จลงจากเฮลิคอปเตอร์ ประธานในพิธีและประชา ข้า ราชการเฝ้ารับเสด็จบรรดา บรรดาราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ ต่างโบกธงชาติ และ เปล่งเสียง ไชโยด้วยความปลื้มปิติและจงรักภักดีจนเสียงดัง <coughs> กึกก้องไปทั่วบริเวณ สมเด็จพระยุพราชทรงยิ้มให้ราช ราษฎรที่มีน้ำใจจงรักภักดีมาเฝ้ารับเสด็จอย่างคับคั่ง แล้วเสด็จขึ้นสู่ พลับ พลับพลาที่ประทับประธานกราบถวายบังคม ทูลรายงานเรื่องการก่อสร้างโรงพยาบาลแล้ว สมเด็จพระยุพราชทรงทำพิธีเปิดแพร คลุมป้าย ประสงค์ก็สวดมนต์
พระสงฆ์
พระสงฆ์ก็สวดมนต์เพื่อความสวัสดี เสียง ฆ้องกลอง และ แตรวงประโคมขึ้นพร้อมกัน นักข่าวหนังสือพิมพ์หลายคนถ่ายรูปการทำพิธีไหว้ เพื่อแพร่
ไม่ใช่ พิธีไว้
พิ นักข่าว ถ่ายรูปการทำพิธีไว้เพื่อแพร่ภาพและ แถลงข่าวให้ประชาชนทั่วไปทราบ เมื่อสมเด็จพระยุพราช
ยุพราช
เมื่อสมเด็จพระยุพระพระราชทรงทำพิธีเสร็จแล้ว ก็ประทับ ทอดพระเนตร การแสดงต่างๆแล้วเสด็จลงจาก พลับพลาที่ประทับ ไป ตรไป ไปทรงเยี่ยม และทรงปฏิสันถานกับ
ปฏิสันถาร
ปฏิสันถาน ราษฎ
กับกับ
ร และ ทรงปฏิสันถานกับ ราช
ปฏิสันถานกับราษฎ
ปฏิสันถานกับราษฎรโดยทั่วถึงทำให้ราษฎร
ร
ปลื้ม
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 ปลื้มปิติที่ได้ ชมพระบะ พระบารมี อย่างใกล้ชิดคนแก่บางคน หมอบกราบลงกับพื้นดิน <coughs> ทุกคนซาบซึ้งใจและจงรักภักดีต่อพระองค์เป็นอย่างยิ่งพอได้เวลาสมเด็จพระยุพราชพระยุพราชก็เสด็จกลับทรง ทรงโบกพระหัตถ์ให้แก่ราษฎรพวกราษฎร ต่างโบกธงและ เปล่งเสียงชโย จนเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งลับ ตาไป จากนั้นประธานในพิธีก็กล่าวคำปราศ
ปราศรัย
ปราศัยปราศัยปราศัยต่อราษฎร และแถลงเรื่องการให้บริการของโรงพยาบาลให้ประชาชนทราบแล้วเปิดงานฉลองโรงพยาบาลมีการเล่นแข่งขันเพื่อความสนุกสนานหลายอย่าง เช่นตะกร้อ ชักชักเกย่อ วิ่งผลัด พวกคนดูพากันนั่งดูบน มัสจรรย์
อัศจรรย์
อัศจรรย์ที่สร้าง ขึ้นชั่วคราวตกกลางคืนมีภาพยนตร์มวยมวยซึ่งเขา เขาโฆษณาว่านัก นักมวยมีชื่อเสียงทั้งนั้นที่มาชก ครั้งนี้มีการ <coughs> ประกวดร้องเพลงชิงรางวัล ของประธานมีนักร้องมาร้องเพลงประกวด หลายคนบนเวทีมีการแสดงที่สวยงามหลายอย่างประชาชนที่มาเที่ยวงานก็เลือกชมได้ตาม
อัธยาศัย
อัธยาศัยเพชรมาเที่ยวงานกับลุงและวีระ งานเลิกก็พากันเดินกลับบ้านสมเด็จพระยุพราชทรงมีท่าทาง สง่างามพระองค์อาจสมกับที่ทรง
สง่างามและองอาจ
สง่างามและองอาจสมกับที่ทรงเป็นทหารเมื่อยังทรงพระเยาว์ ลุงเคยเฝ้าครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินี นาถ นาถทรง อบ
พระราชินีนาถ
อบรม พระราชินีนาถทรงอบรมสั่งสอนพระราชโอรส
ทรง
และพระราชธิดาพระราชธิดา
พระราชธิดาทุกพระองค์
ทุกพระองค์ให้ทรงรักใคร่ห่วงใยประชาชนและไม่ถือพระองค์ลงพูด ราษฎรทุกคนก็จงรักภักดีต่อท่านนะครับลุงผมเห็นคนแก่หลายคนร้องไห้เพราะตื่นตันใจตื่น
เพราะตื้น
ตื้นตันใจบางคนกอดขาท่านเสียแน่น ท่านก็ยิ้มและไม่ว่าอะไร วีระพูดเพชรพูดเสริมว่า พ่อของผมพูดว่าที่เรามีโรงพยาบาลก็เพราะ พระ บารมีของท่าน ลุงพยักหน้าสนับสนุนแล้วกล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ว่าพระองค์ทรงทำให้บ้านเมืองพัฒนาขึ้นมาก ราษฎร ยากจน ก็พระราชทานที่ให้ทำมาหากินฝนแล้งที่ไหนพระองค์ก็ทรงเจ้า
ก็ทรงส่ง
ก็ทรงส่งเจ้าหน้าที่ไปทำฝนเทียมให้ราษฎรเดือดร้อนที่ไหนก็เสด็จไปเยี่ยม ทรงอุทิศพระองค์เพื่อบ้านเมืองและความสุข สุขของราษฎรจริงๆ จะหาพระเจ้าแผ่นดิน ที่ประเสริฐเช่นนี้ได้ที่ไหนอีกในโลกนี้ เพชรได้ฟังแล้วก็รู้สึก ตื้นตันใจด้วยความปลื้ม ปิติถึงเขาจะ ยากจนไม่ได้เรียนหนังสือ แต่เขาก็ยังโชคดีที่มีคนเมตตา ปราณีให้ความช่วยเหลือทำให้เขามีความสุขมาก และทุกวันนี้เขามีความสุขยิ่งขึ้นเมื่อรู้แน่แก่ใจว่าเขามีพระเจ้าแผ่นดินที่ประเสริฐยิ่ง ขอบคุณครับ